คือการปลูกนะมันไม่ใช่ง่าย ๆ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราลงทุนมาไหนจะบางทีอุปสรรคลมมาอะไรมาก็ไปหมด ลงทุนก็เยอะอย่างนี้บางที ถ้ามันไม่ได้ขึ้นมาเราก็เจ็บปวดเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อย่างปีที่แล้วป้าก็อกหักเหมือนกัน
อกหักค่ะปีที่แล้วก็อกหักค่ะ
<laughs> จ้ะ
แต่ปีนี้ก็พอได้อย่างนี้แล้วก็เออ แต่ว่ายังยังไม่แน่ใจนะคะว่า เพราะว่า ไอ้ภัยธรรมชาติเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาช่วงไหนใช่ไหมคะ
อืม
บางทีมันยังไม่แก่มันยังไม่สุกอ่ะ มีลมมีอะไรมาอีกใช่ไหมคะเราก็ยังยังนอกจากเราขายหมดแล้วเออเออนี่ได้แล้ว
จ้ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างนั้นแหละคิดว่าอย่างนั้นแหละค่ะ มันอุปสรรคเยอะ
ค่ะ
อยากจะลองดูแบบอย่างนี้มันจะเป็นไปได้ไหมอย่างเงี้ย ค่ะ
อืม ป้าก็เลยมาลอง ป้ามาลองสิ่งที่มันยากด้วยนะ <laughs> แล้วป้าไปหาความรู้มาจากไหนคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะมาลงปลูกเลย
ก็ไม่มีความรู้เลย แฟนก็ทำแต่งานปลูกกระเบื้องรับเหมาไป ก็มาปลูกก็ดูตาม
อ๋อ
YouTube มั่งดูตามนู่นตามนี่มั่งค่ะ เราก็ไม่มีความรู้เลยค่ะ
จ้ะ
ปีที่ห้าย่างปีอันนี้มันมันห้าปีกว่าเนาะปีที่สี่ปีที่สี่นิดๆอะค่ะ ปีที่สี่กว่า
อ๋อ ก็เริ่มมีลูก
มันเริ่ม ค่ะ ก็ปีนี้ก็ปีที่ห้ากว่า ถ้าตุลาเดือนตุลามันจะเป็นหกปีเต็มค่ะ ทั้งหมดทั้งสวน
อ๋อ
แต่ว่าเราก็ประปรายกันไป อันนี้ก็คือห้าปีมั่งสี่ปีมั่งสามปีมั่งเพราะว่าตอนนั้นมันตายค่ะ
อ๋อ ค่ะ ถ้าตายป้า คุณป้าก็เอาต้นใหม่มาปลูกเรื่อยๆ
จ้าจ้านั่นแหละค่ะมันถึงมีหลายสายพันธุ์ตอนแรกปลูกมูซังคิงทั้งหมดค่ะ
จ้ะ อ๋อ
ก็ทีนี้มันก็ตาย
อ๋อ
ตายเลยก็เลยเอาหมอนมาลงมั่ง หลงมาลงบ้างกีบสมุดมั่ง
จ้ะ ต้นเนี้ยมันเป็นพันธุ์อะไรทำไมมันดกจังเลยคะ
หมอนทองค่ะ
หมอนทอง ต้นนี้อายุนานหรือยังคะ
ค่ะ
อันนี้ประมาณปีที่ห้าค่ะเข้าเข้าปีห้าค่ะ
ปีที่ห้า อ๋อ แล้วเราปลูกกี่ปีอะมันถึงจะมีลูกขนาดนี้ได้คะคุณป้า
ประมาณอันสี่ปีก็มีแล้วค่ะ แต่ว่าปีที่แล้วมันร้อนมากค่ะ
ทำไมทุเรียนมันมีหลายหลายรุ่นจังเลยรุ่นนี้
มันหลายรุ่นปีนี้ทั้งสามรุ่นสี่รุ่นนะคะ
นี่คือปีที่ดีใช่ไหมคะ มันก็เลยได้หลายรุ่น
ไม่ใช่ค่ะ หลายรุ่นมันทำยากมากค่ะ เพราะว่าจะเอารุ่นแรกกับรุ่นน้องมันก็ร่วงอะไรเนี่ยนะคะ
อ๋อเหรอ แสดงว่าคนที่ปลูกทุเรียนปกติแล้วอย่างที่จันทร์ที่ระยองอ่ะเขาก็จะเอารุ่นเดียวใช่ไหมคะคุณป้า
ค่ะ
มันก็จะทำง่าย
อันนี้รุ่นเดียวมันไม่อยู่มันร่วงหมดนะคะรุ่นแรก มันร่วงหมดนี่เหลือรุ่นสองกับรุ่นสามเนี่ยค่ะ
อ๋อ จ้ะไอ้นี่หมูซังคิงเนาะ
ค่ะ
แล้วต้นโตขนาดนี้ยังต้องให้น้ำอยู่ไหมคะ
ให้วันเว้นวันค่ะ
ป้าถ้าพูดอย่างนี้เหมือนลงทุนเยอะเลยเนาะการปลูกทุเรียน
ค่ะค่ะปลูกลงทุนเยอะมากค่ะ
อืม
ปลูกทุเรียนลงทุนเยอะค่ะ คือชะนีไข่ค่ะ เนี่ยค่ะ
ชะนีไข่เอ้าทำไมหนูจำได้ว่าชะนีไข่มันลูกเล็ก
ค่ะ
แต่นี่ลูกเหมือนหมอนทองเลยค่ะ
รู้เนี่ยค่ะ คือชะนีไข่ค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะคุณป้าได้ชิมหรือยัง
ยังเลยค่ะ
เอาเหรอ ชะนีไข่
ปีแรก
ป้าทำไมมันต้นเล็กจังเลยอ่ะ
อันนี้สามปีกว่าค่ะ สามปีกว่าค่ะ
ไอ้ลูกปีแรกไหมคะ
ค่ะค่ะปีแรกค่ะ
อ๋อ ต้นเล็กเนาะ
ค่ะต้นเล็กค่ะ
อุ้ยมืออาชีพนะเนี่ยถ้าสามปีกว่าแล้วเป็นลูกได้อะลูกคุณป้า
ค่ะอันนี้ไม่ยังไม่ถึงสี่ปีค่ะ
อ๋อเป็นลูกเราไม่พอดูลูกใหญ่ลูกดกมากเลยค่ะป้า
ค่ะ
ป้ามันงามมากเลยเนาะ
ค่ะ
ป้าเห็นต้นแบบนี้เห็นลูกแบบนี้พี่ป้ารู้สึกไงชื่นใจไหมอะ
ชื่นใจค่ะ
เนาะ
อืม อืม ปีที่แล้วอกหัก <laughs> ปีที่
โอ้ย มันต้องปลูกใกล้กันขนาดนี้เลยค่ะป้า
ปลูกใกล้แต่ก่อนต้นนี้มันจะตายค่ะเพราะเอาอันนี้มาใส่อันนี้ก็รอด
ไอ้นี่หนามดำ
ค่ะคือหนามดำค่ะ
ป้าได้ลองชิมหนามดำหรือยัง
ก็ชิม วันนั้นชิมคนละภูค่ะอร่อยค่ะ
อ๋อป้าหนามดำทำไมป้าไม่เอาเชือกมัดเหมือนยี่ห้อพันธุ์อื่นล่ะคะเหมือนหมอนทอง มันไม่ร่วงเหรอ
มันมันไม่เป็นไรค่ะมัน มันไม่ร่วง
อ๋อ
ค่ะ
หนามดำต้นนี้กี่ปีแล้วคะ
ต้นนี้ จะสี่ปีแล้วมั้งคะ
อ๋อป้าดกนะเนี่ย
ยังไม่ถึงห้านะคะ
คุณป้าได้คัดไหมคะเวลาจะเอาหรือไม่เอาหรือว่ามาให้มันร่วงเอง
คัดค่ะ คัดค่ะ คัดออกมากมันเยอะเวลามันเยอะมากก็คัดออกค่ะ
อ๋อ อืม
มันจะลูกใหญ่เห็นไหมคะ
ใช่ไหมก็เลยต้องมัดไว้
อันนั้นกระป๊อกกระแป๊กค่ะ
อ๋อ
ถ้าเราไม่มัดมันจะฉีกขาดค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อุ้ยป้าหนูเห็นแล้วหนูชื่นใจไหม
ค่ะ
ทั้งลูกใหญ่แสดงว่า คนนิยมปลูกหมอนเพราะว่ามันเหมือนคุ้มเนาะใช่ไหมป้า
จ้ะมันลูกใหญ่ค่ะมันมูซังคิงมันลูก
ไอ้นี่ก็หมอนปะคะลูกใหญ่มากเลยต้นนี้ป้า
ค่ะค่ะหมอนค่ะหมอนเหมือนกันค่ะนั่นนะ
อุ้ยทำไมมันใหญ่อลังการมากเลย
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอถ่าย
ไม่เคยได้ดูเลยค่ะต้นนี้
ป้าลูกมันใหญ่มากเลยอะ <laughs> ดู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 
เหรอคะ อ๋อค่ะ
หมอนใช่ไหมเนี่ย
ค่ะหมอนค่ะ ป้าก็ไม่เคยได้ดูนะเนี่ยป้าก็เดินแต่ข้างนอก
เอาเหรอ
ค่ะ <laughs> เดินแต่ข้างในนู่นนะเดิน บางทีพาแต่ลูกค้าเดินไปถึงนู่นเขาก็เดินนิดๆแล้วก็กลับแล้วก็เดินอีกค่ะ
อ๋อแต่คนตัดหญ้าก็จะเป็นคนตัดให้
จะจ้างเขาให้
เอ๊ะครบครบพันหรือยังเนาะ
ยังยังค่ะ
เหลืออะไรอีกคะ
ยัง ทางข้างบนอีกสองสายพันธุ์แล้วก็ข้างนู่นอีก
อุ้ยป้าต้นนั้นนะพันอะไรอ่ะน่ารักจังอ่ะ
มูค่ะ
อุ้ยป้ามี
อันนี้ก็ชะนีเหมือนกันค่ะเนี่ย
ชะนีไข่เหรอคะ
ค่ะนี่ค่ะ
ไอ้สามหรือสี่ปีครับป้าต้นนี้
ไอ้ต้นนี้ สี่ปีแล้วมั้งคะเนี่ยนี่น่าจะสี่ปีค่ะ ต้นก่อนอันนั้นอีกค่ะ
โอ้ป้าเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ เนี่ยก็มูค่ะ
อุ้ย นี่มูเหรอ
ค่ะ
แต่ลูกใหญ่จังเลยค่ะ
ค่ะ
ป้าแต่ว่า เวลาหนูมาดูแบบนี้เนาะหนูจะรู้สึกว่าถ้าเรามีหลายสายพันธุ์แล้วมีหลายรุ่นอ่ะคนทำอาจจะทำยาก
ค่ะ
แต่ในฐานะที่คนคนจะซื้อเนี่ยจะรู้สึกว่า มันเหมือนได้ขายนานจังเลย <laughs> ดีจังเลย
ได้ขายไปเรื่อยๆค่ะ
เนาะเนี่ยมันหนูชอบตรงนี้แหละค่ะป้าคือได้ขายไปเรื่อยๆอ่ะ
ไปเรื่อยๆนู่นค่ะเดือน มิถุนากรกฎานู่นแหละค่ะถึงจะหมดเพราะมันหลายรุ่นค่ะ
เพราะว่า อย่างเวลาเราปลูกมะม่วงเนาะป้า
ค่ะค่ะ
มันสุกมันก็ต้องรีบขาย
ค่ะ
ขายไม่ได้ก็จบแต่ทุเรียนป้ามันเหมือนไปเรื่อยๆเลยอะ
ค่ะ
โอ้ป้าป้าดูช่อนี้
ค่ะ
มันสี่ลูกห้าลูกเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
นี่เลือกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ดูตรงนี้ค่ะ หนูดีใจกับป้าด้วยนะ มันดกมากเลย
ค่ะ ค่ะค่ะนั่นนะต้นกบชายน้ำเก็บหมดแล้วค่ะ
คือต้นนี้เหรอคะ หรือต้นข้างใน
ต้นข้างในนู่นนะคะ ที่มีห้อยเชือกห้อยอยู่
อ๋อ
มันหมดแล้วค่ะ
กบชายน้ำ
ค่ะ หมดรุ่นค่ะ
อุ้ยป้าดูต้นนั้น หมอนไหมคะ
หมอนค่ะ
อุ้ยทำไมปีนี้ทุเรียนป้าดกจังเลย ต้นที่ลูกไปหมดแล้วนี่แสดงว่าป้าขายไปหมดใช่ไหมคะ
ขายค่ะค่ะ มูซังคิงค่ะเพราะถ้าหมอนยังไม่ได้เก็บขายค่ะ ก็คือประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ อู้ดูต้นนี้ป้าดูต้นนี้ มันลากดินเลยนะคะ
ค่ะ
อ๋อ นี่จ้างเขาตัดหญ้าใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ป้าด ป้า <laughs> หมอนนี่ยังไม่ได้เก็บเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะยังเลยค่ะ
แล้วไอ้เศษข้างล่างนี่คือป้าเลือกทิ้งใช่ไหม
คือที่เก็บออกค่ะตัดออกค่ะ
อ๋อ
มันเยอะแล้วก็ตัดออกค่ะ
ป้าสุดยอดมากเลยอะค่ะ โอ้โห ตัวนี้เป็นอะไรคะ
ตัวนี้ ต้นแรกซื้อต้นเขามาเขาว่ากบชายน้ำ ป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า ตอนซื้อมาเขาว่ากบชายน้ำ แต่ว่าบางคนเขาว่าเหมือนกระดุมอย่างเงี้ย ป้าก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าคนที่เขาเคยรู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรเหมือนกัน แต่ตอนป้าซื้อเขาว่าต้นกบชายน้ำ แต่ว่าไอ้ที่เก็บหมดแล้วนะคือใช่ แต่อันนี้ก็คือไม่แน่ใจค่ะ
นี่ป้าจะได้เก็บบ้างหรือยังคะต้นนี้ยัง
ยังค่ะยัง
อ๋อ อุ้ยลูกดกเหมือนกันนะคะ
ค่ะลูกดกแต่ลูกมันเล็ก
ใช่ค่ะ
ลูกกลมแต่ว่าเปลือกบาง
หลงลับแลมีเยอะไหมคะ
มีอยู่สามต้นค่ะ แต่ต้นนี้ดกมากก็เอาก็มาเนี่ย ต้นนี้เลยต้นรุ่นแรกมันออกแรกค่ะ
อันนี้หลงลับแลเหรอคะ
ค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะหลงลับแล
โอ้ป้าดูช่อนี้
ค่ะ
ป้าด นี่ป้าเลือกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ให้มันดกอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
หลงลับแลนี่รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ยังไม่ได้ทานเลยค่ะ
อ๋อเหรอ ปกติป้าเป็นคนชอบทานทุเรียนไหมอะ
ก็ชอบอยู่ค่ะ
อืม อุ้ยดกมากเลยค่ะป้า
อันนี้กระดุมค่ะ กระดุมก็คล้ายๆกับเมื่อกี้นะคะ
ป้าต้นเล็กๆเองกี่ปีแล้วเนี่ย
นั่น ดูมันลมทำร่วงอีกแล้ว เนี่ยกระดุมร่วงอีกแล้ว ลูกอันนี้ประมาณสามปีกว่าค่ะ ไม่ถึงสี่ค่ะ
มันร่วงมันสุกหรือยังคะ
ไม่สุกมั้งคะมันลมมัน
หรอ
ฝนตกเมื่อคืน
แล้วในโคนมันเนี่ยเราต้องรดน้ำมันทุกวันไหมคะป้า
วันเว้นวันค่ะ ทุกวันวันเว้นวัน
อ๋อ
แต่ก่อนก็เรื่อยแต่ทุกวันนี้ต้องวันเว้นวันแล้วค่ะ เพราะว่าก็มีลูกนี่แล้ว
จ้ะ
จะเอา
อืม
จะเก็บเกี่ยวก็เลย ค่อยรดน้ำแล้วค่ะ ไม่ได้รดเยอะเนี่ยค่ะ
อืม
รดน้ำไป
แต่ป้า ป้าเก่ง ป้ากับลุงเก่งมากนะคะ การปลูกทุเรียนสำหรับพื้นที่บ้านเราอะคือมันปราบเซียนมากนะคะป้า ใช่ไหม เพราะว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่อ้อยไม่ใช่มันที่เราเคยทำ
ค่ะ เราไม่เคยทำเลยเราไม่เคยรู้ค่ะ มีแต่คนเขาถามว่า
จ้ะ
ได้ไปเรียนไปเคยทำไหมบอกงี้ไม่เคยค่ะบอกว่าไม่
จากสถานการณ์ปีที่แล้วนี่ป้าก็ท้อเลย
ท้อค่ะท้อปีนี้ก็ตอนยังไม่ไม่ไม่ทำดอกทำลูกก็ก็ธรรมดานะพอเริ่มปุ๊บนี่เขาเครียดเลยค่ะว่าโอ้จะเป็นยังไงวะจะเป็นเหมือนปีที่แล้วไหมอะไรไหมค่ะปีที่แล้วน้ำก็ต้องซื้อเขาค่ะน้ำไม่มีค่ะ
อืม อืม เอาตรงนี้ป้าใช้น้ำอะไรอะคะ
น้ำบาดาลเจาะจากข้างบนแล้วก็ปล่อยไปลงสระน่าที่ขายได้ปีที่แล้วก็ได้ไปขุดสระเนี่ยมีน้ำใช้ตอนนี้ค่ะ
อ๋อ ก็คือเรา เราเจาะน้ำบาดาลแล้วปั๊มขึ้นมาใส่สระไว้
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็ดูดมารดค่ะถ้าใครอยากจะปลูกก็อยากให้ลองดูค่ะกับตัวเองว่าเออว่าจริงไหมที่เหมือนป้าว่าเออบางทีดอกมาเต็มทีนี้ก็พอเป็นหางแย่อะไรมันก็ร่วงไปหมด
จ้ะ อืม
ค่ะ
จ้ะ
เนี่ยดีนะมันมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองถ้ามีรุ่นแรกมันร่วงหมดเลยค่ะ
ก็จบเลยเราก็ไม่ได้เลยปีนี้
ใช่แต่เราก็คิดว่าทำไมปีนี้มันแปลกรุ่นแรกร่วงหมดค่ะตอนหน้าหนาวค่ะ
ถ้าร่วงหมด อืม
มันร่วงจนหมดนี่ถึงไม่มีขายเนี่ยรุ่นแรกเนี่ยค่ะเพราะมันจะมีรุ่นสองรุ่นสามไปค่ะดีนะมันมีรุ่นสองรุ่นสามไม่งั้นป้าก็อกหักอีก
จ้ะ ป้าเขาบอกว่าทุเรียนน่ะตอนออกดอกมันไม่ชอบหน้าหนาว
ค่ะ
ถ้าหนาวอ่ะดอกมันจะไปหมดเลย
นั่นแหละหนาวมากนะตอนช่วงหนาวนั้นมันออกกำลังช่วงหน้าหนาวค่ะ
จ้ะ ค่ะอ๋อ
แล้วมันก็ ไป
จ้ะ
แล้วก็ดีนะมันมีรุ่นสองรุ่นสามมาปีนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เรา
อ๋อ
ถึงพลอยได้รุ่นสองรุ่นสามเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ไม่งั้นก็อกหักอีกแล้ว
จ้ะ แล้วจะมีขายไปอีกนานแค่ไหนคะป้า
ประมาณกรกฎานั่นแหละเพราะมันหลายรุ่นค่ะ
อ๋อ แล้วมีหลายสายพันธุ์ด้วยเนาะของป้าจุดเด่นของมันจ้ะ
ค่ะมีหลายสายพันธุ์ค่ะ
แล้วถ้ามีคนอยากมาเยี่ยมชมสวนป้าช่วงนี้สามารถมาได้ไหมคะ
มาได้ค่ะ
ค่ะ สามารถติดต่อป้ายังไงได้บ้างคะ
เบอร์โทรก็โทรมาเลยค่ะศูนย์หกห้า ศูนย์เก้าเจ็ด สี่หกสามห้าค่ะ
จ้ะ แล้วก็มีเพจของสวนชื่ออะไรนะคะ
สวนอาคมเบญจพรรณค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณป้ามากนะคะ ที่ให้โอกาสทางเพจเข้ามาเยี่ยมชมสวน หรือคุณป้าน่ะเป็นต้นแบบของการกล้าเปลี่ยนในพื้นที่ เพราะว่าพื้นที่เราปลูกปลูกยางพาราปลูกอ้อยปลูกมัน
ค่ะ จ้ะ
แต่ป้ามาปลูกเปลี่ยนจากแปลงยูคาลิปตัสใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาปลูกทุเรียนเป็นการลงทุนที่ใหญ่มากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุณป้าก็ลองผิดลองถูก
ค่ะลองผิดลองถูกค่ะ
แล้วก็ใจสู้มากๆอะค่ะ <laughs> ใช่ไหม
ค่ะสู้ค่ะ <laughs> ก็ทำสองคนเนาะก็ใจสู้
ไม่ได้จ้างใครเลยใจสู้
ไม่ไม่ได้จ้างค่ะเนี่ยจ้างเขาก็ตัดหญ้าช่วยเนี่ยค่ะ
จ้ะ ก็ ปลูกมาหกปีก็ปีนี้เป็นปีที่ได้ผลผลิตเยอะที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าใครอยากมาเยี่ยมชมสวนช่วงนี้ก็มาได้เลยมีหลายสายพันธุ์ให้ลองชิมเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
จ้ะวันนี้ขอบคุณคุณป้ามากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ